คุณผู้ชมครับมีพืชอยู่ชนิดหนึ่งครับที่ชื่อว่าหญ้าไผ่น้ำครับหลายๆท่านนั้นอาจจะยังไม่รู้จักครับแต่ชาวจีนครับเขาเชื่อว่าพืชชนิดนี้ครับมีสรรพคุณในการรักษาโรคไตได้เพราะว่ามีผู้ป่วยครับที่เป็นโรคไตนั้นเขาได้ฟอกไตเป็นประจำแล้วก็ดื่มน้ำที่ชื่อว่าหญ้าไผ่น้ำครับวันละแก้วติดต่อกันนานถึง6เดือนปัจจุบันนั้นมีอาการดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักหญ้าไผ่น้ำกันครับ
หญ้าไผ่น้ำถือเป็นสมุนไพรทางเลือกของผู้ป่วยโรคไต เป็นพืชที่ปลูกและดูแลง่าย แค่เพียงใช้ก้านที่มีรากติดปักชำลงในดิน แล้วรดน้ำเพียงวันละ1ครั้งเท่านั้น ถ้าต้องการหญ้าไผ่น้ำที่มีโอสถสารที่ดี จะต้องปลูกนานเกิน 5-6 เดือนขึ้นไปค่ะ หญ้าไผ่น้ำที่ว่านี้มีสรรพคุณในการรักษาโรคไต โดยใช้ทั้งต้นต้มเป็นยาเย็นขับพิษร้อนใน บรรเทาอาการบวม รักษาต่อมน้ำเหลือง ลำคออักเสบ ท้องเดิน สามารถขับพิษที่ตกค้างในไตออกทางปัสสาวะ ทำให้ไตคืนสภาพเป็นปกติ ซึ่งภายหลังจากที่คุณสุพัฒนาสุรินตา เกษตรกรรายหนึ่งในตำบลโป่งน้ำร้อน อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ได้ทดลองปลูกต้นหญ้าไผ่น้ำแล้วพบว่าเป็นพืชที่เลี้ยงดูง่ายให้ผลผลิตงอกงาม แต่สามารถสร้างรายได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ จึงได้ปรับเปลี่ยนพื้นที่สวนลิ้นจี่บางส่วน หันมาปลูกหญ้าไผ่น้ำเพิ่มขึ้น จนขณะนี้มีพื้นที่ปลูกประมาณ1ไร่ เนื่องจากในสวนแห่งนี้ปลูกพืชผสมผสานหลายชนิด จึงได้แบ่งโซนปลูกพืชที่ใช้สารเคมี และปลูกแบบอินทรีย์ไว้อย่างชัดเจน การยกร่องแปลงปลูกหญ้าไผ่น้ำ เป็นการช่วยป้องกันไม่ให้สารเคมีไหลเข้ามาปนเปื้อนในพื้นที่ของพืชที่ไม่ใช้เคมี และติดตั้งระบบมินิสปริงเกอร์ เพื่อให้รดน้ำได้ทั่วถึง ช่วยประหยัดเวลา ประหยัดน้ำ และประหยัดแรงงาน
ยกร่องทำแปลงเนี่ยมันจะมีข้อดีอยู่หลายตัวเลยก็คือ 1 ช่วยในเรื่องของการระบายน้ำ 2 ช่วยในเรื่องของการปลูก เราทำได้ทั่วถึงการดูแลการเก็บเกี่ยวหญ้าการเก็บเกี่ยวผลผลิตอย่างเงี้ยค่ะการกำจัดวัชพืชเราก็จะทำได้ง่ายขึ้น
สำหรับวิธีการขยายพันธุ์หญ้าไผ่น้ำทำได้ง่ายมาก เพียงตัดก้านที่เห็นว่ามีรากงอกออกมาแล้ว ให้มีความยาวประมาณ 3-4 นิ้ว แล้วปักชำลงในดินลึกประมาณ 1 เซนติเมตร ประมาณ 1 อาทิตย์ยอดจะเริ่มแตก ก้านจะมีรากงอกออกมาตามข้อ แตกแขนงแผ่ขยายแขนออกไปเรื่อยๆ โดยที่สวนจะรดน้ำเพียงวันละ1ครั้งในช่วงเย็นเท่านั้นจากนั้นอีก1เดือนจะรดด้วยสาร EM ที่ทางสวนผลิตขึ้นเอง โดยนำต้นกล้วยมาหมักร่วมกับสารเร่งพอด2และกากน้ำตาลนาน1เดือน จนได้ปุ๋ยชีวภาพต้นทุนต่ำ นำไปรดบนแปลงหญ้าไผ่น้ำ และในเดือนถัดไปจะให้ปุ๋ยคอกที่ทำจากมูลไก่ สลับกันเดือนละครั้ง
ปลูกประมาณ 5-7 วัน รากเขาก็จะเริ่มแตกแล้วก็ ต้นก็จะเริ่มหาอาหารเองได้ ทอดยอด เรือนตามพื้นแล้วก็แตกเป็นพุ่มได้ค่ะอายุการเก็บเกี่ยวเนี่ยตัวนี้ต้องบอกก่อนว่ามันจะนานกว่าพืชหรือผักชนิดอื่นเก็บเกี่ยวเป็นยาได้ตัวยา โอสถสารเนี่ยจะเข้มจะสมบูรณ์เนี่ยต้องมีอายุการปลูกเนี่ย5 ถึง 6 เดือนขึ้นไปค่ะ
การรับประทานเพื่อรักษาโรคไตนั้น ต้องนำหญ้าไผ่น้ำประมาณ 100-150 กรัม ไปล้างน้ำให้สะอาดใส่ลงไปในหม้อต้ม แล้วเติมน้ำสะอาด 2 ลิตร เมื่อต้มเดือดแล้วหรี่ไฟอ่อนต้มต่อไปอีกประมาณ 1 ชั่วโมง จึงตักเอาหญ้าไผ่น้ำออก ให้เหลือแต่น้ำใสๆ หากปลูกหญ้าไผ่น้ำไว้กลางแดดแรง หญ้าจะมีสีม่วงเข้ม น้ำที่ต้มออกมาจะเป็นสีชมพู ถ้าปลูกในที่แดดรำไร น้ำต้มจะเป็นสีชาแต่สีของน้ำที่ได้นั้นไม่ได้เป็นตัวบ่งบอกถึงโอสถสารหรือตัวยาที่มีอยู่ แต่ขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่ปลูก คือต้องปลูกให้มีอายุ 5-6 เดือนขึ้นไป ทั้งนี้มีผู้ป่วยโรคไตหลายคนที่ดื่มน้ำต้มจากหญ้าไผ่น้ำวันละแก้วใหญ่ๆติดต่อกันนาน 6 เดือน แล้วมีอาการดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด บางคนกลับมีชีวิตอยู่เป็นปกติไม่ต้องเสียเงินเพื่อฟอกไตอีกส่วนช่องทางการตลาดคุณสุพัฒนาจำหน่ายหญ้าไผ่น้ำผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กในราคากิโลกรัมละ 100 บาท มียอดสั่งซื้อเข้ามาทุกวัน วันละไม่ต่ำกว่า 10 กิโลกรัม โดยจะจัดส่งสินค้าผ่านทางไปรษณีย์ไทย ทำให้มีรายได้เฉลี่ยเดือนละประมาณ 25,000 บาท ถือเป็นรายได้เสริมที่กลายมาเป็นรายได้หลักของสวนแห่งนี้ไปแล้ว ทีมข่าวศูนย์ข่าวภูมิภาคจังหวัดเชียงใหม่ รายงาน